ต่อไป อ่ะเนี่ยการ์ดจอ ไปการ์ดจอ เอาชุดน้ำทิ้งไป
ตัดแสงกันหน่อยชุดน้ำทิ้งไป
ได้ไหม
ไม่เหลือละทีนี้คงตัง หลอกคอมทีนึง เอาชุดน้ำ
ชุดน้ำ
ไม่ใช่การ์ดจอ
วันนี้ละการ์ดจอ
การ์ดจออะไร
4070 Ti Super
Ti Super เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง NVIDIA ที่เขาทำมาปกติเนี่ย NVIDIA เขาจะเป็น GeForce
ASUS ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
NVIDIA GeForce RTX 4070 Ti หรือ 4070 Super อะไรเงี้ยรุ่นก่อนเขาแต่ว่ารุ่นนี้เขาทำมาพิเศษเป็นตัว 4070 Ti Super คือรวมกันไปเลยความแรงจากการ์ดจอเนี่ย 4070 Ti เนี่ยมันจะน่าจะ 12 กิก แต่ 4070 Ti Super เนี่ยก็คือความแรงแบบ Ti Super แบบอารมณ์เหมือนว่าได้เป็น 16 กิกทันที
ได้เห็นเหมือนเขาพูดประมาณว่าอะไรนะ เอา 4080 มา ลดความเร็ว ใช่ปะ
แล้วก็ใส่ กิกเข้าไป ให้เป็น 16 กิกจาก 12 ตัวนี้เป็น ASUS TUF ก็คือจะเป็นค่าย ASUS ถ้าตัวรุ่นพี่เขาจะเป็น ASUS ROG Strix แต่ว่าตัวนี้เป็น ASUS TUF ก็คือเป็นรุ่นน้องเขาแต่ว่าตัวนี้ได้เป็นสีขาวเป็น White Edition ก็ค่อนข้างหายากกว่าจะได้มา ก็เทคโนโลยีก็ตามฉบับ ASUS มีซอฟต์แวร์มีอะไรแล้วก็ มีแผงระบายความร้อนแล้วก็ภาคการจ่ายไฟเขาก็ค่อนข้างดีมาอยู่แล้วเป็นพัดลม3ตัวพัดลม3ใบพัด แล้วก็มี ประกันเจเน็ก เราจะมาแกะกล่องครั้งแรก
ประกันกี่ปีนะ
อีกครั้งแรกประกันเนี่ยเดิมๆอ่ะมันมา3ปีแต่ว่าเราสามารถไป ลงทะเบียนเพิ่มเป็น4ปีได้ในเว็บ
โคตรเฟี้ยว
เราต้องไปลงทะเบียนเพิ่มนะอันนี้ ดีมากเลยถ้าเราลงทะเบียนเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน ด้วยคัตเตอร์
มันอยู่ข้างหลังอะเพื่อน
มันอยู่ข้างหลังอะ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างหลังอะเพื่อน
มา เมื่อกี้พังวะ
อยู่ข้างหลังไม่พัง
นี่หลายครั้งนะครับผมแกะกล่องการ์ดจอตรงเนี้ย เขาทำมาบางมากแล้วมันมีโอกาสที่จะขาดสูงมากเวลากรีดแล้วเปิดออกเนี่ย หลายคนชอบทำขาด จริงๆ
แต่บางคนที่แบบเขาชอบเก็บกล่องเนี่ยเขาจะระวังมาก
ผม ใช่ซึ่งผมมาเก็บกล่องทุกกล่องเลย
นี่เขามีกี่สองฝั่งอ่ะเอ้ยสองฝั่งอ่ะกี่ฝั่งไหนดีวะ
กรีดฝั่งไหนดีเรากรีดฝั่งนี้แหละ
ขอกล่องสามที่ก่อนเปิด
ขอกล่อง3ทีเหรอ
เออแล้วก็เทออก
เกินด้วย นี่เราต้องระวังตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยเนี่ยชอบขาดเนี่ยร้านเนี่ยชอบแกะปุ๊บตรงเนี้ยขาดจบเลย นะครับบางคนซีเรียสนะ
มี
เช่นผม
มันเทออกปะ
เทออกโอ้ด้านในเป็นสีขาว นี่ไปดูด้านหน้าด้านในฝั่งนี้กันนี่ครับ ASUS TUF
เทออกเทออกเออ
โอ้ มี packaging นะ ทำมาออกมาดีนะแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะกล่องข้างนอกสีขาวแต่ด้านในก็กล่องดำปกติก็จะไม่มีอะไรเยอะ นี่เดี๋ยวผมจะแผ่ จริงตรงเนี้ยโลโก้ตรงเนี้ยกับทับตรงเนี้ยคือให้อารมณ์เหมือนอะไรวะเหมือนซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่เลย
อารมณ์เหมือนอยู่
เหมือนโน้ตบุ๊กเลย
ยานอวกาศปะคล้ายๆยานอวกาศ
เปิดกันมาแล้ว
เขามีไขควงให้ปะวะ
พระเอกไว้ที่หลังเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ปกติก็คือเป็นสายแปลงเป็น12 พิน เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีกันหมดแล้วอันนี้เป็นของเดิมจาก NVIDIA นะแต่ว่า คือหลายๆครั้งที่ประกอบคอมกันชอบมีปัญหาเสียบนี่2หัว ไหม้ตรงนี้ไหม้นะร้อน
ก็แนะนำก็ซื้อ power ที่มันมีสายแบบนี้มาให้
ความร้อนสูง สายนี้ให้ทีเดียวจบดีกว่า
เดี๋ยวลองเสียบให้ดู
นี่ก็จะเป็น ทีตุ๊กแก TUF Gaming มาให้แตะกันสวยๆ แล้วก็สิ่งที่ให้มาอย่างหนึ่งคือน่าจะเป็นค้ำการ์ด
คำการจอ
เป็นค้ำการ์ดมีค้ำการ์ดมาให้นะเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียด ว่าเขาสามารถหมุนตรงนี้แล้วก็ ยืดขึ้นได้ นี่ เป็นไขควงครับเป็นไขควงผสมกับค้ำการ์ดครับ
ไขควงจ้า
ก็คือนี่เราสามารถหมุน แล้วก็ทำเป็นค้ำการ์ดได้เลย โดยที่ข้างล่างเหมือนจะเป็นแม่เหล็กลองเทให้ดูก่อน นี่เป็นแม่เหล็ก ติดเลย ก็คือติดกับเคสแล้วก็เป็นค้ำการ์ดแล้วก็เป็นไขควงด้วยโอ้คิดมาดีมาก เป็นไขควงด้วยโอ้คิดมาดีจริงๆ
แต่เคสใคร
แต่เป็นหัวเดียวนะเป็นสี่แฉก
ตรงสูงก็หมดสิทธินะ
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ มาดูกันหน่อย ก็หยิบกันค่อนข้างยาก
การค่อนข้างมีน้ำหนักอ่ะ
แม่งใบโคตรใหญ่ ปึ๊บด้านล่างมีอะไร
มีใบนี่ด้วย
ด้านล่างมีอะไร มันจะเป็น คู่มือ
คู่มือ
แล้วก็เหมือนจะมี ลูกเล่นเล็กน้อย อันนี้เหมือนจะได้มากับ การ์ด ASUS แทบจะทุกรุ่นของ ASUS ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ ROG Strix เหมือนก็จะได้เหมือนกันตัวนี้ เป็นเหมือนกับแบบประกอบเข้ามาแล้วตั้งวางว่าเป็นการ์ดจอซีรีส์เขาแล้วก็เป็นการ์ด
อืม
ความแรงบอกถึงแบบความแรงระดับไหนนี่ ก็ยังแพ้รุ่นพี่ อย่างพวก 4090
ROG ป่ะ
แล้วก็ใช่ 4090 แล้วก็เลยเขาก็มีแนะนำเรื่องของ คำการ์ดว่าใช้ยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็น คู่มืออะไรต่างๆของเขาที่เขาให้มาก็ถือว่าดีมากนี่เราเก็บไว้ก่อน น่าจะยังไม่ได้ใช้ เก็บไว้เก็บไว้ อ่ะพระเอก ของเราวันนี้ ก็มีแปะมาให้อย่างดี ฉนวน กัน มุมนี้มุมนี้มุมนี้ถ่ายมุมนี้ หาย ขาวจั๊วะ มา น้ำหนักดี ไม่ได้หนักอย่างที่คิด ตอนแรกคิดว่าจะหนักกว่านี้ แต่นี้เบากว่าที่คิดแล้วก็ texture รายละเอียดของตัวการ์ดเนี่ยทำมาดีมาก
แต่ว่ากินสามสล็อต สามสล็อตครึ่งป่ะหรือว่าสามสล็อต
น่าจะ3เลย แต่ว่าอันนี้กินไปแค่2 แต่ว่าจริงๆมันกินตัวแผงระบายความร้อนกินอีกอ่ะ
คือใช้สามสล็อตอ่ะ
เป็นไง ก็คือจะมีแปะมาหมดเลยนะครับ อันนี้ ก็คือเอาง่ายๆว่าเคลือบพลาสติกมาเลยอ่ะ ให้เรามาแกะอีกทีนึง แต่ว่า ก็เดี๋ยวเราต้องแกะ เพราะว่าถ้าไม่แกะเนี่ย หลายคนบางคนไม่แกะนะ การ์ดจอความร้อนมันสูงละลาย
ใช่
ละลายเป็นคราบเหนียวจบเลย แนะนำว่าให้แกะออกไปเลย ไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยมันจะหายใหม่อะไร แกะดีกว่าครับ ดีกว่ามันมาละลายติดเป็นคราบกาวอะไรเยอะ เพราะว่าความร้อนมันเยอะมากตัวการ์ดอ่ะ อันนี้จริงๆ
ไหน
ถ้าลูกค้าไปเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ย
ลองเสียบไว้นี่ให้ดูอ่ะ12 pin
12 พิน จะเสียบจากตัวด้านนี้นะครับ ผมวางให้ดู นี่ วางด้านดีๆ
อันนี้สายมาจาก power นะ
power เดี๋ยวเข้าไป ปึ๊บ
อันนี้เข้าแล้วเหรอเฮ้ยทำไมเข้าง่ายจังอ่ะ
ประมาณนี้ เข้าง่ายๆ แต่ยิงเสียบไอ้แน่นนี้ก็ได้ แน่นแน่นกว่านี้สักหน่อย
มันต้องแน่นเพราะว่าข้างหลังมันยังไม่ลง
ก็ประมาณนี้
แล้วถ้าแบบเอาสายแปลงอ่ะ
โอ้ ถ้าเป็นสายแปลงจะยุ่งยากมาก นี่ ผมจะไม่แกะให้ดูแล้วกัน สายแปลงเนี่ย
ใช่
เราจะต้องใส่เข้าไปใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ต้องเอาสายจากที่ power เนี่ย 2 ตัว8บวก8อ่ะ มาเสียบตรงนี้อีก ก็คือกำลังไฟมันจะมาแปลงตัวนี้อีกทีหนึ่งก็คือจะเยอะมาก มันจะมาออกันตรงเนี้ย
แต่ถ้าอันเนี้ย เส้นเดียวจบเลย
เส้นเดียวนี้จบกว่า ใช่ มาจาก power รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ power รุ่นใหม่น่าจะรองรับกันหมดแล้ว ดู
แต่ power รุ่นเก่าก็เสียใจนิดนึงนะครับผม
นะรายละเอียด รายละเอียดรายละเอียด สีขาว สวยมาก พัดลมก็สวย สวยๆ3ตัว ตัวการ์ดก็ไม่ได้ใหญ่มาก